สวัสดีครับทุกท่านนะครับที่ชื่นชม เกษตรกร นี่นะครับ เสาวรสรากเสาวรสนะครับเสาวรสที่เป็นกิ่งพันธุ์นะครับถ้าท่านได้กิ่งนี้ไปแล้วนะครับท่านก็เอาไปแช่น้ำนะครับแช่น้ำไว้ประมาณ 3-4 วันนะครับเขาก็จะออกรากนะครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ จะมีรากออกนะครับอันไหนไม่มีรากออกก็ ทิ้งไปนะครับแต่เราจะพยายามคัดให้ตัวที่มันมีรากอันนี้ก็ไม่มีนะครับ อันที่มีรากเนี่ยมันก็จะสมบูรณ์ ถ้าสมบูรณ์มันก็จะมีรากออกนะครับ มองไม่ค่อยเห็นนะครับ เดี๋ยว อยู่ในน้ำมันเห็นรากชัดเลย นี่ก็มีนะครับมีรากอยู่นะครับ ตัวที่มีรากออกเดี๋ยว รากออกจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นตัวยอดนะครับ ยอดเสาวรสนะครับจะไม่ใช่ เรียกว่า ต้องเป็นยอดกิ่งยอดนะครับนี่นะครับ รากออกแบบนี้เลยนะครับขาวๆนะครับ แต่ถ้าทันนะครับเราก็จะแช่ให้รากออกก่อนนะครับแล้วเราก็จะห่อสำลี ห่อฟองน้ำไปนะครับส่งไปให้นะครับตัวนี้นะครับใบสวยนะครับ ตัวนี้จะเป็นพันธุ์ลูกเหลืองนะครับพันธุ์เหลือง นะครับอันนี้พันธุ์เหลือง ตัวนี้ก็พันธุ์เหลืองนะครับพันธุ์เหลืองถ้าเป็นพันธุ์แดงเนี่ยมันจะ อย่างนี้นะครับพันธุ์แดงมันจะสีมันจะเข้มแล้วก็รากออกช้าออกยากนะครับ พันธุ์เหลือง เนี่ยพันธุ์แดงรากออกช้ามาก นะครับ อันไหนไม่สวยเราก็จะคัดออกไม่เอาไว้นะครับ พันธุ์แดงรากออกช้า แต่ถ้าเป็นไปได้นะครับเราจะทำรากให้ไปเลยนะครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ให้ดูรากนะครับไม่ได้ให้ดูลายมือนะครับ นี่นะครับยอด อย่างนี้ก็งามนะครับออก รัดเลยนะครับอันนี้ เดี๋ยวตรงนี้เรา เอาไป ปลูกก่อนนะครับตรงนี้ เราเทสให้ดูทดสอบให้ดูนะครับว่าเขาออกรากจริงๆนะครับแบบนี้นะครับ ทดสอบให้ดูว่าออกรากแล้วเดี๋ยวเราเอาไปปลูกนะครับ ไปเพาะไปปลูกไปชำ ไปทำให้มันงอกนะครับให้มันรัดลงดินไปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปลองลงดินดู นะครับ นี่นะครับอันนี้เป็น ใบ ตัวนี้จะเป็น ตัวลูกสีม่วงนะครับลูกสีม่วง ลูกสีม่วงตัวนี้ออกรากแล้วนะครับออก เนี่ยถ้าออกรากเขาจะขึ้นแบบนี้นะครับจะเห็นแบบนี้เลย ออกรากยากมากนะครับสีม่วง นะครับเดี๋ยวเราเอาไปปลูกกันนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้มันหลุดมาอันนี้เสลดพังพรก็มีนะครับแล้วก็พวกผักสมุนไพรนะครับเราก็ชำไว้หลายหลายนะครับ เดี๋ยวตัวอื่นเราก็แช่ไว้ก่อนนะครับเขายังไม่ออกนะครับตัวนี้ แต่จริงๆคือท่อนพันกิ่งพันนี่เราก็ปล่อยนะครับ กิ่งละ10 บาทนะครับตัวนี้กิ่งละ10 บาทนะครับแบบเนี้ย กิ่งละ10 บาทมีรากแล้ว20นะครับ มีรากแล้ว20ถ้าห่อดินแล้วนะครับห่อดินหรือห่อฟองน้ำนะครับก็จะประมาณ30 บาทนะครับ เอานะครับเดี๋ยวเราเอาตัวนี้ไปปลูกก่อนส่วนท่านที่ต้องการสั่งเข้ามาก็ได้นะครับนี่นะครับ กิ่งละ20 บาท นะครับสั่งได้เลยนะครับเราก็จะดูท่อนพันธุ์แล้วก็รับรองพันธุ์ให้นะครับ เดี๋ยว ก่อนที่จะส่งเราต้องไปดู ตัวจริงนะครับแล้วก็ตัดจริงๆ ส่งจริงๆเลยนะครับให้เห็นเลยนะครับว่าเราเอาจากต้นพันธุ์แท้ๆนะครับแล้วก็แพ็คใส่กล่องเลยนะครับสำหรับเสาวรสนะครับของเรานะครับ ของ กลุ่ม เกษตรธรรมชาตินะครับ ก็ให้ดูเท่านี้นะครับสำหรับตัว ท่อนพันธุ์ กิ่งยอดเสาวรสนะครับตรงนี้เราเรียกว่ายอดเสาวรสนะครับขนาดความยาวประมาณ 20-30 เซนนะครับที่เราจะตัดออกมานะครับ ก็ ฝากไว้สำหรับท่านที่ต้องการสั่งซื้อก็ให้ คลิกเข้าไปด้านล่างของ YouTube นะครับเพื่อไปดู รายละเอียดการสั่งซื้อนะครับในนั้นจะมี LINE ให้ท่านด้วยนะครับมีแอดไลน์เข้ามาแล้วก็สามารถสั่งได้เลยนะครับ ลองสอบถามเข้ามาทาง LINE นะครับ LINE ที่ใส่ไว้ด้านล่างของ YouTube นี้นะครับคลิกที่ชื่อ YouTube แล้วก็มันจะยืดลงไปด้านล่าง ก็จะมีรายละเอียดข้อมูลให้ท่านได้สั่งนะครับ ขอบคุณมากครับ ทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสวัสดีครับ นี่นะครับตัวนี้เราก็เอามาปลูกนะครับจากที่เรา ถ่ายไปแล้ว ก็มาปลูกเลย ให้มันอิงกับ ไม้ใหญ่ไว้เอาดินทับ ไม้ใหญ่เอาดินทับ อย่าให้มันแน่นมากให้มันแน่นข้างบนแต่ด้านล่างอย่าให้มันแน่นอากาศต้องเข้าหลุมหลวม เสาวรส ชำยอดนะครับ เสาวรสชำยอดเดี๋ยวเราไปปลูกอีกหลุมนึงตรงโคนต้นยางเก่านี่แหละ โอ้ยุงเยอะฝนก็ตก ครับ วางรากลงไปแล้วก็ ปักลงไปเลย ช่วงนี้ฝนตกบ่อยมันน้ำเยอะไม่เป็นไร ได้แล้วอีกหนึ่งต้น ไปต้นต่อไป นี่นะครับอุ้ยอ้าวแตกอีกโอ้กูกำเลิกเกิกเลย นี่เป็นต้นยางเก่า ที่ตัดออกไปเมื่อ ต้นปี แล้วก็มาเอาเสารถมาลง เดี๋ยวเราทำค้างเอา มันเป็นแนว ลากออกนะครับนี่ลาก จากที่เราชำแช่น้ำไว้เฉยๆนะครับ ลากออกเราก็มา ปลูกเลย ปลูก กดลงไปเฉยๆรากเขาก็รัดไปเองนะครับ เสาวรส อันนี้พันธุ์เหลือง เอาครับเท่านี้นะครับเดี๋ยวเรา มาดูกันอีกทีหนึ่ง หลังจากที่มันรัดนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปเก็บตัดชำต่อ สำหรับท่านที่ต้องการ จะ ซื้อนำไปปักชำก็ต้องลองดูต้นพันธุ์มานะครับเรามี เรื่อยๆนะครับ จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ